เปิดอายุแท้จริง ใบเตยสุธีวัน นักร้องดังหลังถูกจับตามองคดี Forex ทรี ดี เรียกได้ว่าขณะนี้ประชาชนกำลังหันมาให้ความสนใจ คู่รักใบเตยอาสยามดีเจแมน หลัง ดี เอส ไอ ได้ออกหมายเรียกใบเตยอาสยามดีเจแมน เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาคดี Forex ทรี ดี ตั้งแต่วันที่ วันที่ สิบห้า กันยายน หกห้า และในเวลาต่อมา ดีเจแมน ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความแท็กหาภรรยา ใบเตยสุธีวัน ว่า จงจำไว้ว่า สิ่งร้ายๆที่เข้ามาในชีวิตเมื่อเข้ามาได้ จุด มันก็ออกไปได้เช่นกันขอบคุณที่รักที่อยู่เคียงข้างกันเสมอ รักมากกว่าเดิม ท่ามกลางคนดังในวงการบันเทิงที่เข้ามาให้กำลังใจอย่างมากมาย ต้องบอกว่าล่าสุดวันนี้เราจะพาทุกท่านมา เปิดอายุแท้จริง ใบเตยสุธีวัน นักร้องดังหลังถูกจับตามอง คดี Forex ทรี ดี โดย ใบเตยสุธีวัน นั้นปัจจุบันมีอายุ สามสิบสี่ ปีเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นลูกสาวของของ สุรศักดิ์และวันเพ็ญทวีสิน มีน้องชายหนึ่งคน เกิดที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจบปริญญาตรีจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ เอกขับร้อง วิทยาลัยดนตรีและศิลปะการแสดงมหาวิทยาลัยสยาม